คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนนะครับ มีดวงดาว 2 ดวงกำกับด้านบนนะ สิ่งสำคัญเลยคือกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ 30 ธันวาคม 63 สถิติจาก 24 งวดครับ เป็น 25 งวดครับ เข้าต่อเนื่องนะ เป็น 25 งวดนะครับ เป็น 25 งวดติดครับ โดยที่ไม่หลุดนะครับ ก็เราเข้ามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับ ว่ามันคำนวณกันอย่างไรนะครับ ในวิธีการคำนวณนะครับ ดูสถิติก่อนนะ ก่อนนำไปใช้นะครับ สูตรนี้เข้าตั้งแต่ 30 ธันวาคม 63 นะครับ 30 ธันวาคม 63 ที่ออก 803628 2ตัวล่าง19 ครับ เราใช้ในส่วนของหน่วย 10 ร้อยพันหลักพัน บวกด้วย 2 ตัวล่าง บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวกด้วยร้อยหน้าและหน่วยหน้าร้อยหน้าและหน่วยร้อยหน้าและหน่วยหลังครั้งที่ 1 บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่ 2 ซึ่งคูณด้วย 3 ครับ ก็เป็น 3 บวก 1 บวก 9 บวก 6 บวก 9 บวก 4 บวกด้วย 1 คูณ 3 ก็คือบวกด้วย 3 บวกรวมกันได้เท่ากับ 35 ได้ 35 นะ เท่ากันไหมกดเครื่องคิดเลขสิครับ ได้ 35 ไหม35 35 บวก 0 คงที่ครับ เป็น 35 ใส่ 5 ครับ 5 บวก 9 คงที่ 5 บวก 9 ครับ 5 บวก 9 เป็น 14 ใส่ 4 4บวก4คงที่ครับเป็น 8 ได้เลขวิ่ง 5 4 8 5 4 8 นะ เรามาดูครับ 5 4 8 นะครับ เลข 5 ครับ วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ของงวดของ 17 มกราคม 64 ครับ ต่อมาครับ 17 มกราคม 64 คำนวณในส่วนของเลขวิ่งได้ 760 760 นะครับ เรามาดูครับ 1 กุมภาพันธ์ออก 307 เลข 7 กับเลข 0 เลข 7 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย เลข 0 เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 กลายว่ามา 2 ตัวบนครับ วิ่งเข้ามานะครับ ต่อมาครับ ต่อมา 1 กุมภาพันธ์ 64 ครับ 1 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณในส่วนของเลขวิ่งได้ 326 326 ครับ เรามาดูนะ ตัวเลขใดจะเข้ามา 326 326 ครับ เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 3 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 กุมภาพันธ์ 64 คำนวณในส่วนของเลขวิ่งได้ 5 4 8 5 4 8 ครับ เรามาดูนะ 5 4 8 เลข 5 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 8 วิ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 มีนาคม 64 คำนวณในส่วนของเลขวิ่งบนได้ 4 3 7 ครับ 4 3 7 นะ เรามาดูครับ 4 3 7 4 3 7 นะครับ เลข 4 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 มีนาคม 64 คำนวณเลขวิ่งบนได้ 3 2 6 3 2 6 ครับ เรามาดูนะ 3 2 6 3 2 6 เลข 3 2 6 เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 เมษายน 64 คำนวณในส่วนของเลขวิ่งบนได้ 9 8 2 9 8 2 เรามาดูครับ เลข 8 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16 เมษายน 64 คำนวณวิ่งบนได้เลข 8 7 1 8 7 1 ครับ 8 7 1 1 พฤษภาคมออก 5 0 1 2 7 2 2 1 8 นะครับ เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 พฤษภาคม 64 1 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนได้ 5 4 8 ครับ 5 4 8 นะครับ เรามาดูครับ 5 4 8 เลข 5 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤษภาคม 64 คำนวณวิ่งบนได้เลข 0 9 3 0 9 3 ครับ เลข 9 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 1 มิถุนายน 64 คำนวณวิ่งบนได้เลข 7 6 0 7 6 0 ครับ เรามาดูนะ 7 6 7 6 0 เลข 6 เข้ามาหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 16มิถุนายน64คำนวณวิ่งบนออกมาได้871ครับ871นะเราไปดูครับ871 871เลข1เข้ามาหลัก10ครับเลข7เข้ามาหลัก10หลักหน่วยรางวัลที่1เข้ามา2ตัวบนเลยนะครับ1กรกฎาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้326 326 326ครับเลข2เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ16กรกฎาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้326 326ครับเรามาดูนะ326เลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ1สิงหาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้760 760นะครับเรามาดู760นะ760เลข7เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับต่อมา16สิงหาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข871 871นะ เลข7เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ครับ เลข7เข้ามาหลัก10รางวัลที่1ต่อมา1กันยายน64คำนวณวิ่งบนออกมาได้982 982 16กันยายน64ครับออก070 935 2ตัวล่าง90นะครับเลข9เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ16กันยายน64คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข104 104ครับเรามาดูนะเลข1เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1แล้วเข้ามาหลักหน่วยด้วยนะครับ1ตุลาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้326 326นะเลข3เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข2เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16ตุลาคม64คำนวณวิ่งบนออกมาได้093 093ครับเรามาดูนะเลข0เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับเลข3เข้ามาหลัก10ครับ1พฤศจิกายน64คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลข215 215ครับเรามาดูนะ เลข1เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่1ครับ16พฤศจิกายน64คำนวณวิ่งวนออกมาได้เรามาดูนะครับ2บวก5บวก7บวก8บวก8บวก4บวกด้วย5 35บวกด้วย5บวกรวมกันได้อะไรครับได้39 39 39บวก0 39บวก0ของที่เป็น39ใส่9ครับ9บวก9คงที่เป็น18ใส่8 8บวก4คงที่ครับ8 9 10 11 12ใส่2ได้เลขวิ่ง982นะครับ982เรามาดูนะครับ 1ธันวาคม 64 คำนวณวิ่งออก 077 258 2ตัวล่าง82 นะครับ เลข 8 เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 2 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมา 1ธันวาคม 64 ครับ 077 258 2ตัวล่างออก82 นะครับ 7บวก8บวก2บวก0บวก4บวก5บวกด้วย1คูณ3บวกด้วย3บวกรวมกันได้เท่ากับได้เท่าไหร่เอ่ย29ป่ะ29แป๊บนะครับ อ่ะ29 29บวก0คงที่ครับ เป็น29ใส่9ก่อน9บวก9 9บวก9เป็น18ใส่8 8บวก4คงที่8 9 10 11 12 12ได้2ได้เลขวิ่ง982นะครับ เราก็มาดูในส่วนของ982ใช่ปะ16ธันวาคมออก639 235 2ตัวล่างออก83นะครับ เลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาครับ16ธันวาคม64 639 235 2ตัวล่างออก83นะครับ เลข2เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมา16ธันวาคม64 9บวก8บวก3บวก7บวก4บวก6บวกด้วย2 3 6บวกที่6บวกรวมกันได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ครับ43ไหม43นะ43 43บวก0คงที่ครับเป็น43ใส่3ครับ3บวก9คงที่ครับ3บวก9เป็น3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใส่2 2บวก4 2บวก4คงที่เป็น6ได้เลขวิ่ง326ครับ326เรามาดู30ธันวาคมสิ30ธันวาคมออก6 30ธันวาคม64ออก8 1 9 0 6 8 2ตัวละออก36นะครับ เลข6ครับเข้ามาตำแหน่งของหลัก10รางวัลที่1ครับ30ธันวาคม64 30ธันวาคม64ครับ8 1 9 0 6 8 2ตัวละออก36นะครับเรามาดู9บวกด้วย3บวกด้วย6บวกด้วย1บวกด้วย5บวกด้วย7บวกด้วย93 9 1 9 9 2 18 9 3 27นะครับบวกด้วย7 นะครับ บวกด้วย 7 บวกได้เท่าไหร่ครับ รวมกัน บวกก่อนนะครับ แล้วก็คูณก่อนแล้วก็นำมาบวกนะครับ ได้เท่าไหร่ ได้ 38 ไหม 38 บวก 0 คงที่ก็เป็น 38 ก็ใส่ 8 8 บวก 9 คงที่ครับ 8 บวก 9 เป็น 17 ใส่ 7 7 บวก 4 คงที่เป็น 11 ใส่ 1 ได้ 8 7 1 17 มกราคม 64 ออก 880 159 2 ตัวล่างออก 92 นะครับ 871 เลข 1 เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ 17 มกราคม 65 ครับ 880 159 2 ตัวล่างออก 92 นะครับ 0 บวกด้วย 9 บวกด้วย 2 บวกด้วย 1 บวกด้วย 5 บวกด้วย 9 บวกด้วย 9 3 27 บวกด้วย 7 บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ 33 ไหมเอ่ย 33 33 บวก 0 ก็เป็น 33 ใส่ 3 ครับ 3 บวก 9 เป็น 12 2 บวก 4 คงที่เป็น 6 ได้เลขวิ่ง 3 2 6 ครับ นะครับ 3 2 6 นี่เป็นสูตรของวิ่งบนมีดวงดาว 2 ดวงกำกับด้านบนนะครับ กดอย่าลืมนะครับ กดติดตามเพื่อเทียบสูตรนะครับ โดยสูตรวิ่งเข้ามาทั้งหมด 25 งวดติดแล้วครับนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ลง Facebook ตนเองนะ แบ่งปันแก่เพื่อนด้วย รู้ก่อน รวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ